มึงจะปล่อยทำไมไอ้ห่ากูไม่ได้อยู่ในแดนนรก
มึงกูเห็นกูสองคนเป็นยมทูตหรือไงนี่
กูยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ช่วงนี้นี่ขนาดรถไฟกูยังไม่กล้าขึ้นเลย
ทำไมอ่ะ
มันมีราง ไม่กล้าขึ้นเลยว่ะ
ไม่กล้าขึ้นรถไฟ
มันมีราง
มันมีรางเนี่ย
วันนี้ก็ว่าจะเอารถเบนซ์มาแล้วเนี่ย
ทำไม
ก็ว่าจะเอามาไม่เอามาดีกว่า
ไม่เอามา
ไม่มี
แล้วมึงจะพูดทำเหี้ยอะไร
แต่กูมีกูก็เอามาแล้วอ่ะ
จะพูดทำไมแล้วมีก็มีไม่มีก็ไม่มี
กูก็พูดไปอย่างนั้นแหละกูก็แม่เฮ้ยมึงเอาควันได้ไหมวะเนี่ย
มองไม่เห็นคนดูแล้วคุณเนี่ย
แม่งยังก็กูอยู่ร้านไก่ย่างไอ้หาลากเอ้ย แต่พอไฟส่องหน้ากูก็นี่โอ้กูจะมองไม่เห็นคนดูอยู่แล้วจักขันกระเป๋าต่างๆของท่านนี่แหละ
ถูกต้องครับ ขนาดผมอยู่จันทบุรีผมยังมาป้วนเปี้ยนกระเป๋าตังค์คนพกพาเลย
อันนี้คุณอยู่จันทร์เหรอครับ
ถูกต้องครับ
เขาว่าคนจันทร์กับคนเนี่ยอ๋อคนแถวนู้นในพูดอะไรลงฮินี่
คนจะรู้พูดลงฮิเหี้ย
อย่างอาทิเช่นเอามาดูลิเกศิวกร
มาดูลิเกฮิ
ดูลิเกฮิพระเอกหล่อ
พระเอกหล่อฮิ
นางเอกสวย
นางเอกสวยฮิน่ะ
โอ้ลิเกเขาเล่นดี
ลิเกเล่นดี
เออดีเว้ยนะ
ไอ้ ทั จิ้มนี่อันนี้ก็
ฮะ อันนี้เขาเรียกอะไรอันนี้อะไร
คิ้วฮิ
แล้วอันนี้
ตาฮิ
แล้วอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ปากฮิ
โอ้ถ้ารวมกันหมดนี่เขาเรียกอะไรนี่
หน้าฮิ
โอ้โหถ้าหน้านี้นี่มึงอิ่มมากเลยนะเนี่ย นี่กูถามจริงๆเถอะมึงแดกเข้าไปมึงเคยขี้บ้างไหม
ขี้แล้ว
ขี้แล้วเหรอเนี่ย
ขี้ตลอดเนี่ย
โอ้โหรูปร่างอย่างมึงแม่งรูปร่างหน้าเอาเข็มเจาะให้รั่วเนาะ นี่มึงเป็นพี่ไอ้นิกยังไงวะเนี่ย
เมื่อก่อนผมก็เคยผอมเนี่ย
เคยผอมเหรอ
เมื่อก่อนก็เคยผอม
อ๋อน้อง พ่อปันก็เขียดรอยขอน ดูพี่ยังก็ควายทะเล
ถ้าควายเลยไปอยู่ในทะเล
ถามจริงๆเถอะแม่มึงรู้หรือเปล่าเนี่ย
กูยังสงสัยทุกวันนี้เจ็บใจเหลือเกินทำลูกออกมาสองคนดูสภาพกูตัว เอาความหล่อไปทิ้งให้นิกเกี้ยงเลย
อ้าวมึงดูกูไปเลยขนาดกูอยู่ปะนี่แล้วกูยังขาไม่ถึงพื้นเลยฮะ
จะไปคิดอะไรมา มึงไม่ดูตายังขาถึงพื้นเนี่ย
ไอ้นี่เล่นถึงพ่อกูนะเนี่ย
เอาพูดเรื่องจริง
อ้าวนี่ปู่มึงนั่นน่ะ
เอ้าปู่ก็พูดเรื่องจริงอ่ะนี่ปู่ผมความยาวประมาณ2 คืบครึ่งนะ
โอ้หลานเอ้ยคนเราเนี่ยเขาเรียกว่าคนเราจะสูงต่ำดำเตี้ยไม่สำคัญสะดือชนกันเป็นใช้ได้
ครับ จริงปะน่ะ
เขาเรียกว่าคนเราจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำจะสูงจะต่ำอยู่ที่เจ้ามือเขย่า
เฮ้ยไม่ใช่ไฮโล
มาวันนี้